สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวประจำวันที่ 24 มิถุนายน 2567 นะครับ อันแรกนะครับก็ไปดูสรุปนะครับเมื่อวันศุกร์นะครับที่ผ่านมานะครับมีข่าวประกาศ PMI นะครับก็ผลออกมาเนี่ยก็ส่งผลดีกับดอลลาร์ทั้ง 3 ข่าวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว PMI หรือตัวยอดขายบ้านเองนะครับก็กดดันทำให้ราคาทองคำนะครับร่วงลงนะในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับกว่า 5,000 จุดเลยนะครับทีนี้ในทางเทคนิคแล้วนะครับก็รอให้ราคานะครับพักตัวขึ้นมาอยู่บริเวณ 2,335 จนถึง 2,345 นะครับซึ่งในกรอบราคานี้เนี่ยหากมี price action ไม่ว่าจะเป็น reversal candle นะครับหรือว่าตัว demand supply เองนะถ้าหากมีสัญญาณต่างๆนะครับในโซนนี้เราสามารถที่จะเทขายนะครับลงมาได้นะครับถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยสามารถทำลายโซน 2,310 ลงไปได้เลยนะครับมีโอกาสที่ราคานะครับจะลงต่อได้อีกค่อนข้างไกลนะครับ ถ้าหากว่าหลุด 2,275 ลงไปเลยนะครับมีโอกาสที่ราคาทองคำเนี่ยจะย่อตัวลงได้ค่อนข้างลึกเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าหลุดลงไปจริงๆนะเป้าแรกนะผมก็ให้ที่บริเวณราคา 2,196 นะครับในระดับ Time Frame H4 ถึง Time Frame Day นะครับ ถัดมานะครับก็ไปดูกันที่ข่าวเยนสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับดอลลาร์เยนนะครับ เงินเฟ้อญี่ปุ่นนะครับก็แตะระดับอยู่ที่ 2.8% นะจากค่าไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้น 14.7% กดดันให้ BOJ นะครับต้อง ขึ้นดอกเบี้ยนะเพื่อให้กระทบค่าเงินเยนที่อ่อนค่าลงมาติดต่อกัน 6 วันนะคาดว่าญี่ปุ่นเนี่ย เคยแทรกแซง ค่าเงินมาแล้วนะครับซึ่งก็ทรงตัวอยู่ใกล้ระดับ 160 เยนต่อดอลลาร์ถึงปลายปีนะครับ ก่อนหน้านี้ธนาคารกลางญี่ปุ่นที่แทรกแซงไปนะครับก็มีการลดซื้อพันธบัตรรัฐบาลซึ่งเป็นการเปิดประตูสู่นโยบายการเงินให้เข้มงวดขึ้น การตัดสินใจครั้งนี้นะครับก็สอดคล้องกับทิศทางของทางการกลางประเทศอื่นๆที่กำลังทยอยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสู้กับเงินเฟ้อนะครับ ช่องว่างอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นระหว่างญี่ปุ่นกับประเทศอื่นๆนะก็ กำลังส่งแรงกดดันนะครับต่อค่าเงินเยนคาดการณ์ว่าเงินเยนเนี่ย จะอ่อนค่าลงกว่าสกุลเงินอื่นๆเนื่องจากความแตกต่างของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล และระหว่างญี่ปุ่นนะครับกับประเทศคู่ค้าอย่างสหรัฐยังคงมีอยู่เนื่องจากนายคาซุโอะอูเอดะนะครับผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้ระบุรายละเอียดเกี่ยวกับการลดดอกเบี้ย ไม่ระบุรายละเอียดเกี่ยวกับการลดการซื้อพันธบัตรในการประชุมครั้งล่าสุดที่ผ่านมานะครับซึ่งการไม่มีกรอบระยะเวลาดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้นักลงทุนนะครับสับสนว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะปรับนโยบายการเงินสู่สภาวะปกติเมื่อไหร่นะครับซึ่งการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยตามปกติเนี่ยจะเป็นปัจจัยในการช่วยพยุงค่าเงินเยนนะครับให้แข็งค่านะ ทีนี้เนี่ยนะครับในเชิงเทคนิคแล้วเราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยใกล้แตะระดับ 160 เยนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับหรือว่าขึ้นไปทำนิวไฮได้เล็กน้อยเนี่ย มีโอกาสที่ราคานะครับอาจจะย่อตัวลงมาสักเล็กน้อยนะครับบริเวณ 159.1 นะครับหรือว่าอาจจะต่ำกว่านั้นอีกเล็กน้อยอยู่ที่ประมาณ 158.27 ซึ่งในกรอบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าราคานะครับไม่หลุดลงนะไม่หลุดลงต่ำกว่า 2 ระดับนี้นะครับมีโอกาสที่ราคาจะขึ้นต่อนะครับเป้าหมายถัดไปเนี่ยนะครับอยู่บริเวณ 165.4 เลยนะครับซึ่งก็ อาจจะขึ้นไปอีกค่อนข้างไกลนะประมาณ 5,000 จุดนะทางนี้เนี่ยในฝั่งของขาบายนะครับหรือว่าฝั่งรองนะครับจะได้เปรียบกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนโยบายเนาะ จากที่อ่านมาเมื่อกี้นะครับ ยังคงว่า ค่าเงินเยนเนี่ยจะยังอ่อนค่าตลอดทั้งปีนะครับเพราะฉะนั้นในฝั่งขาบายจะได้เปรียบกว่านะครับ โอเคทีนี้เราก็ไปดูน้ำมันสักเล็กน้อยนะครับราคาน้ำมันเนี่ยก็ตอนนี้นะครับเนี่ยย่อตัวลงมาอยู่ที่แนวรับก่อนหน้าร้านนะครับอยู่ที่บริเวณ 79.8 จนถึง 80.36 จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่เราสามารถที่จะเข้าไปช้อนซื้อได้นะครับ ถ้าเกิดว่าราคาไม่หลุดต่ำกว่าแนวรับนี้นะครับสามารถที่จะ เข้าไปซื้อเป้าหมายถัดไปเนี่ยนะครับแนวต้านจะอยู่ที่บริเวณ 83.35 จนถึงประมาณ 84.14 นะครับ ก็เป็นโซนถัดไปที่น่าสนใจนะครับที่เราจะเข้าไปทำกำไรในฝั่งขาบายนะครับในจุดนี้ก็วิ่งประมาณ 3,200 จุดนะครับความเสี่ยงก็ไม่สูงสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า แนวรับที่เรามองไว้เนี่ยก็มีระยะไม่เกิน 500 จุดนะก็ประมาณ 1:5 1:6 เลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับสำหรับรายการสรุปข่าววันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ